ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมนะเกมอะไรนะ
โร
โท
เรส
เครสอะไรไม่รู้นะครับผมก็ได้ทำการเล่นเป็นแล้วนะ แล้วก็อึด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  แล้วก็แค่นี้เหรอ
ผมเชื่อมไวไฟไม่ได้
โอเคเพิ่งถอดไปถอด โอเคนะฮะ รอกันก่อนนะฮะ ตรงนี้ โอเคฮะ เอ้ย เป็นไรเนี่ย โอ้โห
เล่นให้ดูมาครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเล่นเอง โอเคนะ โอเค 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 นะฮะ นะฮะโอเค เด็ดเด็ด โอ้โห
เอากดที่
โอเคกดที่เดิมนะฮะ โอเคกด แน่ กด แตกฮ่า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  โดนเราหลอกแล้วไงล่ะ โอเคนะคลิปนี้ถ้าจบแล้วก็จบเลยนะฮะ
อุ้ยอยากได้นะแต่
โอ้โหด่านสุดท้ายแล้วนะฮะ
กินนี้
โอ้ my god
อยากได้นี่กับ
อะไร นะฮะเดี๋ยวโอเค
เนี่ยแก้มขึ้น
โอเคนะฮะนี่ฮะ
กิน
โอเคแล้วนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกด subscribe นะฮะโอเคบ๊ายบาย
เล่นกันนะ
จบแล้วนะคลิปนี้